ครับสวัสดีกันด้วยนะครับ มาคลิปนี้เรามาดู อีกหนึ่งตัวนะครับที่ ภูมิใจนำเสนอใน สัปดาห์นี้นะครับ ก็คือเพิ่งมาเลยของเพิ่งมาเมื่อเช้านะครับผม ก็ ให้ดูกล่องก่อนนะครับว่าน่าสะสมขนาดไหนนะครับ เป็นโคมัสสุนะครับ PC 220นะครับ ก็เห็นครบแทบทุกรุ่นแล้วนะครับที่ผมรีวิวมาให้ดูนะครับ มาดูซิว่ารุ่นนี้จะพิเศษ ขนาดไหนนะครับแต่ละล็อตก็จะไม่เหมือนกันนะครับแต่ละโมเดลนะครับ ตัวนี้มาในสเกล1:50นะครับ โคมัสสุ PC 220นะครับไปดูกันเลยนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับผม แกะมาแล้วนะครับ ก็ ผมให้ดูก่อน ประมาณไหน เอาใส่มือให้ดูนะครับ สเกล1:50นะครับตัวนี้ ก็ย่อส่วนลงมาเยอะเลยทีเดียวนะครับ โอเคเรามาดูวัสดุนะครับว่าทำมาจากอะไรนะครับผม วัสดุ ส่วนใหญ่ก็เป็นเหล็กนะครับมาดูที่แท็กก่อนแล้วกันนะครับแท็กหรือ ล้อตีนตะขาบนะครับ ให้ดูใกล้ๆเลย เป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กลงสีเงาเลยนะครับ อันนี้จะสีเงามาเลย แล้วก็ตัว body ก็จะเป็นเหล็กเหมือนกันนะครับตัวนี้ ฝา เครื่องนะครับก็จะเป็นสีดำเป็นเหล็กเหมือนกันนะครับ เป็นสีดำมาเลย ตัวแท่งๆเนี่ยก็จะเป็น เหล็กนะครับรุ่นนี้มาเป็นเหล็กเลย แข็งๆเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นพลาสติก ไม่แน่ใจ นะอันนี้ต้องบอกว่าไม่ค่อยชัวร์นะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันแข็งๆอ่ะ มันไม่ได้ผิวนะ เพราะว่าทุกอย่างดูราวกันตก ตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยคันนี้มาเป็นเหล็กเลยนะ ไม่ได้ก้องแก๊งเหมือนรุ่นอื่นๆอ่ะ เหมือนเชื่อมกับเหล็กมาเลยนะครับ ตัวเนี้ย มาดูบุ้งกี นะครับ บุ้งกีก็เป็นเหล็กนะครับ อาร์มเป็นเหล็ก อาร์มจะเรียวๆนะรุ่นนี้ อาร์มจะเป็นเรียวลงมา จะไม่ถึก นะเป็นรุ่นเล็กรุ่นที่200นะครับ จะไม่ถึกเหมือนงานเหมืองนะครับ ตัวใหญ่ๆบูมก็จะเป็น เหล็กเหมือนกันนะครับ มาดูพลาสติก ตรงนี้แข็งๆเลยไม่ได้นิ่มนะ ตัวนี้จะไม่นิ่ม บางรุ่นก็จะนิ่มนะครับ บางรุ่นก็จะแข็งสายไฮดรอลิกตัวนี้ นะครับ ส่วนกระบอกไฮดรอลิกเป็น พลาสติกนะครับ แกน เป็นเหล็ก เคลือบเงาๆนะครับ เคลือบเงา ครับเป็นเหล็กนะครับ ส่วนกระจกห้องคนขับนะครับเข้าไปดูห้องโดยสารห้องคนขับกันเลย ก็จะมีพวก ชุดบังคับของรถแบ็คโฮนะครับ ทั่วไปนะครับ มีเบาะมีเบรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันสามารถ ทำได้จริงไหมนะครับ เหมือนขยับได้เหมือนจริงไหมนะครับ คันนี้ก็ต้องบอกว่า ขยับได้เหมือนจริงนะครับ นี่ครับดูแท็กนะครับ หมุนได้ หมุนได้ทั้งหมดเลยนะครับ บุ้งกีกระดกได้ขุดได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเน้นที่ตั้งโชว์แล้วกันนะครับ เพราะว่า มูลค่าอย่างราคาค่าตัวก็ พันนิดๆนะครับ ก็ถือว่า ไม่ใช่ของเล่นนะครับผมก็ไปตั้งโชว์ตั้ง เป็นของสะสมนะครับสำหรับของผู้ใหญ่แล้วกันนะครับ อย่าให้ถึงมือเด็กนะครับ เด็กไม่รู้จัก รักษาของก็จะพังเอาง่ายๆนะครับผม อาร์มบูมเนี่ยขยับได้หมดนะครับ กระบอกไฮดรอลิกนี่ขยับได้ไม่ได้ เอามาตั้งโชว์เฉยๆนะครับ เอวหมุนได้นะครับ อันนี้จะฝืดๆหน่อยเพราะแกะออกมาจากกล่องเลยนะครับ แกะกล่องรีวิวเลยนะครับ สิ่งที่ผมชอบนะสำหรับ งานของตัวนี้นะครับ จะมีพวกสกรีนเล็กๆอย่างเงี้ย กล้องไม่โฟกัสนะ เดี๋ยวผมลองแตะจอดู เขาจะไม่โฟกัสมันใกล้เกินไปนะครับ เนี่ยครับ พวกสกรีนเล็กๆอย่างเงี้ย เนี่ยผมว่าเขาทำมาได้ดี ยิ่งการสกรีนใหญ่ๆอย่างเงี้ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ รายละเอียดพวกเล็กๆอย่างเงี้ย เขาทำมาโอเคนะครับ ดู รุ่นนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นว่าเขามีการสกรีนนะ ส่วนต่างๆนี่ครับ จุดเนี่ย เล็กๆ รู้สึกว่ากล้องผมจะไม่โฟกัสนะ มันจะไม่ชัดนะครับว่าเป็นรูปอะไร นะครับก็ อยากชี้ให้เห็นว่า มันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ดูเขาทำสีมานะผมชอบมากเลย ส่วนเนี้ยจะเป็นสีด้านดำด้านนะครับเป็นสีดำด้านเลย มีบันไดเหยียบขึ้นอะไรเงี้ย รายละเอียดเขาใส่มาได้เยอะมากเลยรุ่นนี้ผมชอบนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าโคมัสสุ รุ่น PC 220 นะครับเพิ่งได้มาใหม่ๆโอเคสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืม กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจและไม่พลาด คลิปใหม่ๆที่เรารีวิวลงไปใน YouTube หรือว่า Facebook Fanpage นะครับผมมีอะไรก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมจะใส่ลิงก์ไว้ข้างใต้ คลิปนี้นะครับหรือว่าไปที่ Facebook ก็มีลิงก์นะครับไปคุยกันได้นะครับหรือว่าใต้ คลิปนี้ใครจะเสนออะไรนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับไม่ได้ปิดคอมเมนต์อะไรนะครับผม โอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าผมจะมีอะไรมารีวิวให้ดูกันต่อนะครับรุ่นไหน แนะนำกันมาได้นะครับเจอกันนะครับสวัสดีครับ